สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะผมพีครับ เราก็จะมาวันนี้เราก็จะมาเอาบล็อก ไปที่นรกนะฮะ เพื่อจะได้จำทางกลับได้ เอาไปทัก
เนี่ยพี่ผมดูดิมีนี่อยู่ด้านล่างผมขุดปุ๊บแล้วก็ร่วงด้านล่าง
ชุดสี่สิบสามเลย ระวังดิ
โอ้ยโอ้โหตัวหน้าต่อตา
ขาที่ไหม
ไม่ค่ะ
โอ้ยฉลาม
สลามยักษ์เมย์ที่ผมจะตีมันเนี่ย
เฮ้ยพี่ซอมบี้มังไลลาพี่วะ ถือดาบดาบดาบทองกันชาร์จด้วย
มันอาจจะไม่ได้ล่าหรือเปล่าตอนนั้นอะได้ปะดอกปะ
ไม่ไม่ดอกไม่ดอกดาบ ยังไม่ล่าพี่แล้ว ตัวอื่นไม่ล่าแล้ว
จะตายละ
พี่ช่วยพี่ช่วย ได้ไข่ปะ
ไม่ได้อะ
มันตีกูเข้าบ้างไหมเนี่ย โอ้ยเข้า
ไปด้วย
โอ้ยเข้า
ตีเนี่ย ไม่ใช่ปัญหาหรอก เอาตรงเนี่ย เนี่ย
เอ็งได้ไข่กี่ใบ พี่ได้สอง
เอาพี่เอาอาหารมา แล้วไก่
เอาไข่มาด้วย
กลัวแล้วเอามา
เอาเมือกเมือกเหนียวมาด้วย
เฮ้ยไม่เหนียวกินได้ว่ะพี่
ฮะ
มกเหนียวบ้ากว่าพี่
เอามา
เอาไก่ผมคืนมาเลยพี่
เอามาเมือกเหนียว
เอาไก่มาพี่
ไก่พี่ไม่ได้
ผมให้พี่ไปแล้ว
หกสิบสี่อันนี้พี่มีอยู่แล้วพี่เอามาจากบ้าน
อะไรผมให้พี่อีก
อันนี้พี่เอามาจากบ้านเนี่ยดู
อ่ะ เฮ้ยผมให้พี่ไปแล้วหกสิบ เจ็ดแหละ อยู่ตัวผมบอกว่า
ดูดีๆน้อง
ไม่อยู่ตกบ้างเหรอ พี่ของใครไม่ขุดไดมอนด์นะ
ไม่เอา
แต่เอาไปขุดไอ้นี่เฉยๆ
คิก บล็อกบล็อกเอาไม่เอา
มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
เอาไม่เอาคิก เนี่ย บล็อกร้อนเนี่ย
เนี่ยนะ
เยอะเลยเนี่ย
มันจะร่วงอยู่ด้านล่างพี่ไม่เชื่อพี่
ไม่ล่วงไม่ล่วงเนี่ยมีรองเนี่ย
หนึ่งตกล่างแบบ
สลามมันลกไปไหนแล้ววะ กระโดดลงไปด้านล่างแล้วมั้งสงสัยควายเกิด
เออพี่พี
ฮะ
ครับแบบนี้ไดมอนด์ไปขุดไอ้นี่ดีกว่า
ขุดไหล
ขุดไอ้นั่นนะเขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ที่ขุดยากๆอ่ะ
โมซิเดียม
เออมันจะได้ไม่ต้องมานี่
ไม่เอา ไม่เอาก็คือไม่เอา
เอา
บอกว่าไม่เอา
พี่ไดมอนด์มีเท่าไหร่ ไม่ให้พี่หาคนเดียว
แล้วพี่แอ๊กมีเท่าไหร่ พี่รู้หน่อยว่าเอ็งบักไอมอนมา
ผมไม่ได้บั๊ก
แล้วถ้าบักอะ
ถ้าไม่ได้บั๊กอะ
แล้วถ้าบักให้แหละ
ถ้าไม่ได้บั๊ก
ถ้าไม่ได้บักแค่ร้อยเอง
โอเค
ไม่แล้วจะพิสูจน์ยังไง
ไม่ได้บั๊กนะโอเคจบหมดมั้ง
เอาไอ้เหี้ย
เออไม่ได้บั๊กโอ้โห
ควรตีแล้วจะเอาไม่เอาเนี่ยบล็อกมันเยอะเนี่ย
แป๊บหนึ่ง
สมมติพี่เจอสาวไปเชอร์
เข้าไปลูก
มันต้องมีป้อมปราการดิ แต่มันจะประสาท เฮียอะไรออกแก๊ส
ใครไปช่วยปะ
มาดิ
ใครไปตายปะ
เออมึงอะมานะไม่ใช่กูนะ
ขอให้พี่ตายปะ นี่พี่เก็บอะไรรวมกับพี่เก็บที่เป็นทาง
มันเป็นที่แต่มันไม่เป็นทาง โอ้จ้า
ไม่เป็นที่เลยลูกไฟเนี่ย เก็บแหละ
สัตว์เอ้ยเก็บเองมา
พี่เก็บพี่เป็นคนทำ
กูแหลกก็ได้หามาให้ก็บุญแล้ว
อะไรหนูก็หา
หาอะไร โอ้ยสัตว์ถูกเลย
ผมช่วยมัน
ระวังล่วง
มันอยู่ไหน
ด้านหลังอะ เจอไปทางไหนอะ
ว่าพี่พี่รู้ไหนว่าสามารถ
มึงเอามาเฮ้ยมันยิงแล้วเฮ้ยคิก
เจ๊คิด
ทำไม เล่นอะไร
นะครับ
กูโดนแก๊สยิงกันอยู่เนี่ย
แก๊สเข้ามาเลย
เดี๋ยวไปเข้ามาดิ
อุ๊ย
เข้าเซิร์ฟนะ
ฮะ
เข้าเซิร์ฟ
โดนแก๊สยิงจะตายแล้วเนี่ย
ใครเข้ามาอีกอะ
โอ้พี่หนึ่งยิงโดนแก๊สยิงสองหัวใจ
มาไอ้สัตว์แก๊ส มึงแน่จริงใช่ไหมมึงยิงกูเข้ามา
แล้ว
กูจะตายอยู่แล้วสัตว์ โอ้ยโอ้โหลอยเลย
แต่ผมก็เดินเหมือนพี่อะลอย
กลับเลยกลับเลย ไงกลับเลยโอ้โหเข็ดเลย
โคตรโหด
เข็ดเลยเข็ดเลยเข็ดเลยกู
เอ๊ะ
เข็ดเลยเดินตรงไปหน่อยดิ
กลัวผมแน่เลย
เดี๋ยวไอ้สัตว์
ตกเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
เดี๋ยวไอ้สัตว์มึงมาอยู่กับกูมา
โอ๊ย
เจอแล้วแน่
อ้าวกลับแล้ว
กูปอแทก
นะ โอเค
โอ้ยตรงนี้ลาวาแม่งบึมเลย เนี่ยเจอแล้ว ย่าเอ้ยปัดได้แล้ว ย่า
วิ่งอยู่เกือบโดน ช่วยตีหน่อยว่า
ยิงก็มาเลยไม่ใช่ยิงไม่ใช่ตีกูนะ ไม่เห็นละ โอ้โหในมาเข้ามาสักคนแหลกเลย เอ้ยมีทั้งสองตัวเลยเหรอเนี่ย
เจอหรือเปล่า
ตัวหนึ่งอยู่ที่หนึ่งตัวหนึ่งอยู่ที่หนึ่ง
แต่มันไปมั้งพี่ไม่อยากมีแล้ว อยู่ในนรก
นรก โอ้ยโดนยิง
มีแค่ตัวเดียว
มันมีอีกที่หนึ่งอะตรงที่พี่อยู่เนี่ย
อีกที่หนึ่งไม่มี
ตอนแรกพี่โดนยิงตรงนั้นเนี่ยตรงเนี้ยตรงพี่เนี่ย
ไม่มีตรงนู้นผมไปดูแล้วมันไม่มี
ก็พี่โดนยิงเนี่ย
ก็ใช่ไงตรงนั้นไม่มี ตรงนั้นมีแต่ตรงไอ้ที่เราโดนยิงครั้งแรกไม่มีแล้วสงสัย
ก็มัน นี่ไงเนี่ยนี่ไงโอ้ยโอ้โห นี่ไงไม่มีไม่มีโอ้โห
ไม่ใช่ตรงนั้น
กูหมายถึงตรงนี้
โอ้โหไม่หมายถึง
จะเข้ามาทำไมเนี่ยมันแลก
เข้ามาใหม่เดมาตีเลย
ไม่มึงตีคนอื่นเขาแต่คนอื่นเขาไม่ไม่ตีมึง เดี๋ยวเดี๋ยวเจอมึงอาฆาต มาสัตว์แก๊ส เจอกูซึ่งซึ่งหน้ามา
ตามบล็อกไปดิตามบล็อกไป
สัตว์แก๊ส เออเข้าเหมืองนรกก็ได้หนีเข้าเหมืองนรก ไอคิว ไอเบลได้เข้าเซิร์ฟข้าปะ
คนอื่นหรือเปล่า จริงเมื่อไรมันเยอะเลยมา
สำลักน้ำตาย
เอออ่ะข้าว ที่ไหนแกนะ
อยู่ตรงข้าเนี่ย
โอ้ยตรงแก๊สจริง
เออโอ้ยโดนอีกแล้ว
ใช่พี่พี่พีก็อยู่ไปสองที่โอ้ย ตาย ตาย
เออหนีนี่ว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่าอย่ารีบกลับเดี๋ยวมันแหลกนั่น เด้อ
เฮ้ยเดี๋ยวกลับเข้าไปดีกว่า
สัตว์เสียงแหลกเหมือนกูเลย โอ้ยเฮีย
กระจอกว่ะ กระจอกว่ะ
กระจอกว่ะ
กระจอกว่ะ
ว่ากูอยู่ตั้งนานกูยังไม่ตายเลย
เอา เดี๋ยวค่อยไปเอาเอง
แล้วมึงหนีกลับบ้านทำไมคิวเฮ้ยคิว
ไม่ไปไปนี่ เก็บยาก เก็บ
ยัง
นี่น้องแบมปะวะ
น้องเบลอะดิ
ไปด้วย
โหแหลกจริงด้วย
อืม
โอ้ยมีแก๊สอีกตัวหนึ่ง
มีนี่คือเก้าเองว่ะ
อะไร บอกบอกคอน ในนรกมีตั้งเยอะ
พี่ขอลองนะ โอเคเดมอนเถอะ
ไม่
เอาเลย
แม่งเอ้ย
แล้วไม่ทันแล้ว
เชี่ยเอ้ยสัตว์
ไม่เห็น ไม่เห็นแล้ว พี่แค่พี่คนเดียวอะ ใช่ไหม
นู่นแหละเหมาะสำหรับสถานีมันอะเกาะลอย
เค้กนี่ไก่โอมาแล้วนะ เดี๋ยวเขาหาไม่เจอนะ
เอ๊ะ
ให้เขาบอกเขาก่อนว่าอยู่นี่
โอเค
หนูมาที่บอก
ไปบอกเขาอยู่ใคร เขาหาไม่เจอ
โอเคได้นะครับ